สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการเปิดโลกวิทยาศาสตร์กับสวทชภาคเหนือค่ะ
ที่บริษัท Princess Food จำกัดครับ ที่นี่เขาปลูกมะเขือม่วงเพื่อที่จะทำผักแช่แข็งแล้วส่งออกครับ แต่ปัญหาที่ตามมาก็คือเจ้าโรคต่างๆ ที่มาพร้อมกับแมลงและสร้างความเสียหายให้กับผลผลิตครับ
ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ สวทชภาคเหนือค่ะ จึงส่งหมอพืชออกไปนะคะทำการวินิจฉัยว่าเป็นโรคอะไรกันแน่ จากนั้นก็จะได้ทำการปราบปรามโรคร้ายนี้ให้หมดไปค่ะ
บริษัท Princess Food จำกัดของเราเป็นบริษัทที่ มีการส่งเสริม ปลูกพืช เพื่อมาผลิตเป็นสินค้าเป็นอาหารแช่แข็งสำหรับส่งออกไปจำหน่ายยังต่างประเทศนะครับที่ตลอดระยะเวลา สิบสี่ ปีที่เราทำการเพาะปลูกมาเนี่ย ก็พบว่ามีการเกิดโรคระบาดเกิดขึ้นในแปลงเพาะปลูกเนี่ยเป็นจำนวนมากนะครับ โรคที่สำคัญโรคหนึ่งก็ได้แก่โรคไวรัสใบด่างเหลือง ปรึกษากับทางสวทชภาคเหนือ นะครับโดยจัดหาผู้เชี่ยวชาญเข้ามาทำการ วิจัยศึกษาวิจัยนะครับ เกี่ยวกับสาเหตุการเกิดโรคนะครับก็ทำให้เราพบว่า โรคนี้เนี่ย เกิดจากไวรัสนะครับวิจัยเราก็ ใช้เทคนิค ตรวจวิเคราะห์โดยใช้ พี ซี อาร์ นะครับโดยลงไปถึงระดับ ดี เอ็น เอ ของ เนื้อเยื่อของของพืช และก็แมลงครับ
และแล้วสงครามกับโรคที่เกิดขึ้นในแปลงมะเขือม่วงก็หมดไป
ด้วยการคิดค้นและงานวิจัยจากสวทชภาคเหนือ พบกันใหม่กับรายการเปิดโลกวิทยาศาสตร์กับสวทชภาคเหนือค่ะ
ทางสททเชียงใหม่ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ